กลุ่มประชาชนที่เดือดร้อนกว่า 50 คนครับรวมตัวเข้าร้องเรียนผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกหลังไปซื้ออาคารพาณิชย์และแผงในตลาดอินโดจีนเมื่อปี 2552 ถึงปี 2553 จ่ายเงินให้เจ้าของโครงการไปเกือบหมดแล้วแต่เจ้าของไม่ยอมโอนให้ครับ กลุ่มประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากการเข้าไปซื้อโครงการตลาดสดค้าปลีกส่งสี่แยกอินโดจีนหมู่ที่ 7 ตำบลสมอแขอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกกว่า 50 คนได้เดินทางมาร้องเรียนผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเพื่อขอความช่วยเหลือหลังจากไปซื้ออาคารพาณิชย์และแผงในตลาดอินโดจีนบริเวณสี่แยกอินโดจีนเมื่อปี 2552 ถึงปี 2553 แต่ปรากฏว่าโครงการดังกล่าวกลับไม่ประสบความสำเร็จและไม่สามารถโอนกรรมสิทธิ์ให้กับผู้ที่ไปซื้อได้หลายคนครับได้จ่ายเงินให้เจ้าของโครงการไปแล้วจำนวนมากตั้งแต่รายละ 200,000 บาทจนถึง 4 ล้านบาทมูลค่าความเสียหายของประชาชนประมาณ 50 ล้านบาทโดยมีนายพงษ์พัฒน์วงศ์ตระกูลปลัดจังหวัดพิษณุโลกออกมารับเรื่องร้องทุกข์พร้อมกับได้เชิญพลตำรวจตรีนะครับสามารถจูเทศพนักงานสอบสวนผู้ทรงคุณวุฒิสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกได้มาชี้แจงถึงผลการดำเนินการทางคดีกับผู้เสียหายด้านนายสุรกัตทองเชื้ออายุ 63 ปีอยู่บ้านเลขที่ 19/2 หมู่ที่ 1 ตำบลปากโทก อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกตัวแทนผู้เดือดร้อนกล่าวว่าในช่วงปี 2552 มีการเปิดโครงการตลาดสี่แยกอินโดจีนบริเวณใกล้เคียงสี่แยกอินโดจีนตำบลสมอแขอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกมีการจัดสรรล็อกตลาดสำหรับแผงค้าปลีกส่งและในส่วนของอาคารพาณิชย์และเจ้าของโครงการได้ทำการโปรโมทอย่างดีพวกตนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็เห็นว่าน่าจะเป็นโครงการที่ดีเหมาะกับการลงทุนเปิดร้านค้าขายชาวพิษณุโลกจำนวนมากจึงได้ไปจองซื้อล็อกทั้งในส่วนของแผงตลาดสดและอาคารพาณิชย์แต่ปรากฏว่าเริ่มดำเนินการมาได้ไม่นานก็เริ่มมีปัญหามีการรื้อโครงหลังคาในส่วนของตลาดออกมีการจัดล็อกใหม่และที่สำคัญครับพวกตนต้องจ่ายเงินทำสัญญาและอีกจำนวนหนึ่งก็จ่ายครบจำนวนเงิน มีการทำสัญญาซื้อขายชัดเจนแต่ปรากฏว่าเจ้าของโครงการบ่ายเบี่ยงมาตลอดไม่สามารถโอนได้เมื่อเดือนพฤษภาคม 2557 พวกตนก็ได้ค่อยๆทยอยเข้ามาแจ้งความที่สภ.เมืองจังหวัดพิษณุโลกเพื่อดำเนินคดีกับนายโกวิทยมนาอายุ 62 ปีเจ้าของโครงการแต่คดีก็ไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดครับเคยร้องเรียนกับทหารก็มีความพยายามเรียกเจ้าของโครงการมาไกล่เกลี่ยแต่ก็ไม่สำเร็จมาวันนี้ครับจึงมารวมตัวกันอีกครั้งเพื่อร้องเรียนต่อผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ด้านพนักงานสอบสวนผู้ทรงคุณวุฒิสภ.เมืองพิษณุโลก ชี้แจงว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในการดำเนินคดี แต่เนื่องจากผู้เสียหายมีจำนวนมากประมาณ 70 ราย และยังคงมาแจ้งความร้องทุกข์อย่างต่อเนื่อง ขณะนี้กำลังดำเนินการสรุปสำนวนคดี และขอให้ผู้ที่ยังไม่ได้เข้ามาแจ้งความให้เร่งเข้าไปแจ้งความ เพื่อเร่งสรุปสำนวนเสนอต่ออัยการ โดยจะเสนอให้เร็วที่สุดภายในเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมนี้ เป็นข้อหาฉ้อโกงประชาชน เป็นคดีที่ยอมความไม่ได้ หลังจากฝ่ายราชการมารับเรื่องและให้ตัวแทนผู้เสียหาย1คน มาทำหน้าที่ติดตามการดำเนินการของฝ่ายราชการกับจังหวัดพิษณุโลก เพื่อติดตามความคืบหน้าในการดำเนินคดีกลุ่มผู้เดือดร้อนได้แยกย้ายกันกลับครับ
ดีกว่า
ครับผมถ้าเกิดแนะนำอย่างนี้ก็คือจบเลย
เนาะ นะดีไหมมันจะได้เร็วเพราะว่าไม่งั้นวันที่15ปุ๊บตอนนี้ส่งเรื่อง
ภายในวัน เท่าไหร่
ตกประมาณก็70 ราย ในเมื่อประมาณ70 รายมันก็เข้าตามพระราชกำหนดกู้เงินอเมริกันช่อของ